ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot วันนี้ทำ Pick a card ในหัวข้อ คนที่รอคุณมาทั้งชีวิต มาเช็คกันดูนะคะว่าใครกันนะที่รอการพบเจอกับคุณมาตลอดทั้งชีวิตนะคะ บางคนอาจจะมีเนื้อคู่ soulmate ข้ามภพข้ามชาติกันมา และรอคอยการได้มาเจอกันนะคะในชาติภพนี้ ก็เช็คพลังงานด้วยการเลือกกองไพ่3กอง ตุ๊กตา3ตัว ชอบกองไหนเลือกกองนั้นได้เลยนะคะ และไปดูกันเลยว่าแต่ละกองไพ่นะคะ จะตอบว่าใครกันนะที่เป็นคนที่รอคุณนะคะ มาตลอดทั้งชีวิตของเขากันเลย ไปกันเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่1ในหัวข้อ คนที่รอคุณมาทั้งชีวิต และเช็คพลังงานของเขาคนนั้นเลยนะ คนที่รอคุณมาทั้งชีวิตนะคะ เขามีความเป็นคนที่มีหัวคิดหัวอ่านนะคะ ในเรื่องของธุรกิจการงานการเงิน แล้วก็เป็นคนเข้มแข็งปากหนักใจแข็งเด็ดเดี่ยวนะคะมีพลังงานของชาวพิจิกนะ แล้วก็ชาวธาตุน้ำนะคะ ธาตุลม ธาตุดินมีนิดหน่อยสำหรับตัวตนนะคะ เขาเป็นคนเครียด ซีเรียส เป็นคนจริงจังกับชีวิตมากๆนะคะ อาจจะเป็นคนที่ผลักดันตัวเองไปอยู่ในจุดสูงสุดของชีวิตได้อย่างรวดเร็ว และก็เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยง อาจจะเป็นคนทางไกลต่างชาติต่างภาษากันก็ได้นะคะ ตัวเขามีความเชื่อในเรื่องของเซนส์ลางสังหรณ์ แล้วก็เป็นที่รักของผู้คนค่ะ เขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะ หรือว่ามีบางอย่างที่ดูเด็กกว่า อาจจะเป็นหน้าตาหรืออะไรพวกนี้นะ มันทำให้หลายๆอย่างอะค่ะ ดูเหมือนเขาเป็นเด็ก หรือว่าเป็นคนที่ดูอ่อนประสบการณ์กว่าคุณ แต่พลังงานของไพ่ดาบเนี่ยมันเป็นเหมือนกับความแข็งแกร่งจากข้างใน หรือมีสิ่งที่เหมือนเขาเป็นคนแน่วแน่เด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นน่ะ มันทำให้เขาไม่ได้ดูอายุน้อยกว่า หรือว่าดูอ่อนกว่า ถึงแม้ประสบการณ์หรืออายุจะน้อยกว่าคุณก็ตามทีนะคะ และทำไมกันนะเขาถึงได้รอคุณ เขารอความรักนะคะ คือมันเป็นไพ่ราชาดาบกับราชินีดาบคู่กันเลยนะ คือเขารู้สึกว่าจะมีคนที่ใช่และเป็นคนที่คู่ควรและเหมาะกับเขามากๆ ในแบบที่เป็นคนของใจอ่ะ เป็นพรหมลิขิต เป็นโชคชะตา เขาเชื่อว่าคุณเป็นคนนั้น และมันมีสิ่งที่เหมือนกับ ตัวเขารับรู้ได้ตั้งแต่แรกเห็นนะคะ คือเป็นรักแรกพบกันเลยก็ได้นะ แต่มันจะมีเรื่องที่เหมือนเขาทำอะไรบางอย่างอะที่ มันเหมือนมันพลาดไปหรือว่ามัน เป็นเรื่องเก่าๆที่เขา รู้สึกเสียใจในอดีต อาจจะเป็นเหมือนกับการรอคอยคุณนะคะ มันผิดพลาดมาหลายรอบแล้วอะเขาคิดว่า คนในชีวิตที่เขาเจอจะเป็นคุณแต่ก็ไม่ใช่ จนวันที่มาเจอคุณอะมันเป็นวันที่เหมือนเขา มีความกลัวหรือความสงสัยในความรัก แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็รู้สึกนะคะว่ามันต้องมีสักคนแหละที่เป็นคนที่เขาตามหาอยู่ แล้วก็เป็นคุณนั่นเองนะคะ มันก็เลยทำให้เขารอคอยที่จะได้พบเจอ เพื่อที่จะได้มาสานต่อความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ต่อไป และเขาอยากบอกอะไรเมื่อได้เจอกันกับคุณนะคะ สิ่งที่อยากบอกคือการบอกรักนะคะ การบอกชอบ การสื่อสารพูดคุยถึงความโรแมนติก ความรู้สึกข้างในที่เขามีอยู่ บางคนอาจจะเป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดน เขาก็อยากที่จะเดินทางมาหาคุณนะคะ เพื่อที่จะพบเจอ ไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลแค่ไหนนะคะ ต่อให้ไปอยู่ดาวอังคารก็จะออกไปตามหาให้เจอให้ได้นะคะ แล้วก็บางคนน่ะมันน่าจะมีเรื่องที่ดีลกันแล้วมีปัญหาแหละ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ใจร้ายนะ ทำไมถึงได้ ทำร้ายจิตใจหรือว่าทำให้เขารู้สึกเจ็บปวด มันอาจจะเป็นเรื่องของฐานะการเงินนะคะ สิ่งที่เขาคาดหวังการประสบความสำเร็จการร่ำรวยหรือว่าการมีอะไรที่ทัดเทียมกับคุณ มันมีแผลเก่าจากเรื่องราวในอดีต บางครั้งคุณอาจจะเจอเขาแล้วนะ แต่ว่ามันเป็นประเด็นปัญหาที่เคยมีกันมาก่อนน่ะ ทำให้ต่างคนต่างแยกย้าย แล้วก็มีเรื่องที่เหมือน เป็นอีโก้ที่อยากจะเอาชนะกันและกันนะคะ ก็เลยทำให้เรื่องราวความสัมพันธ์เนี่ยมัน ไม่ได้ ไปในแบบโรแมนติกตั้งแต่แรก แต่ก็เหมือนแบบสุดท้ายคือก็ยังมีความคิดถึงกันอยู่นั่นแหละ เพราะก็รู้ว่าเป็นคนที่ใช่ เราก็รู้ว่าคนนี้แหละที่รอ เพียงแต่ตอนเจอแล้วทำไมไม่เหมือนที่คิดนะ <laughs> มันมีความรู้สึกสงสัยนะคะว่าทำไมเธอถึงได้ใจร้ายกับฉันจัง ทำไมเธอถึงไม่แบบ แสดงความรักหรือว่าความรู้สึกเหมือนที่ฉันเคยรอคอยและคิดไว้ว่า เธอน่าจะเป็นคนที่เข้ามาทำให้ชีวิตเนี้ยมันได้สิ้นสุดการรอคอยสักที ได้พบกับความรักดีๆในครั้งหนึ่งของชีวิตสักครั้ง และจะได้เจอกันยังไงนะคะ หลังจากเนี้ยมันมีเรื่องของการเริ่มต้นใหม่แน่ๆ แต่ว่ามันจะต้องรอจังหวะที่เหมือนต่างคนต่าง พอใจในชีวิต แล้วก็ชอบชีวิตของตัวเองแล้ว มันต้องเป็นจังหวะที่คุณกับเขาโสดทั้งคู่ แล้วก็มีเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็ความพอใจในชีวิต ความสมบูรณ์แบบในตัวเอง ในแบบที่ตัวเองต้องการและปรารถนา เมื่อไหร่ที่คุณพร้อมกับเส้นทางชีวิตของคุณ แล้วก็มีความสุข enjoy กับชีวิตนะคะ มันจะดึงดูดเขาคนนี้กลับเข้ามานะ เพราะงั้นไม่ใช่สิ่งที่คุณจะต้องไป วิ่งหาหรืออะไรเลย คือเขากับคุณเป็นเนื้อคู่ที่เหมือนต่างคนต่างรอและรู้สึกถึงการมีอยู่ของกันและกันอยู่แล้ว และมันเหมือนมีเรื่องน้อยใจอะที่แบบ เจอกันแล้วมันมีอีโก้ มีความรู้สึกอยากเอาชนะ มันทำให้ต่างคนต่างไม่ได้สื่อสารความเป็นไปของ จิตที่อยู่ข้างใน ความรู้สึกที่เชื่อมโยงถึงกัน ก็เลยอาจจะมีเรื่องเข้าใจผิดหรือว่าคิดมาก จนสุดท้ายมันเกิดเป็นประเด็นปัญหากันไปนะคะ เพราะงั้นตอนนี้คือ อยู่ในชีวิตของคุณนั่นแหละ แล้วก็ ดูแลตัวเองนะคะ อะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณขาดพร่องในความรู้สึก อยากจะสวยขึ้น อยากจะหล่อขึ้น อยากจะเก่งขึ้น ฉลาดขึ้น อยากจะเรียนเพิ่ม หรือว่าพัฒนาอะไรในตัวเอง ให้ลงมือทำนะคะ เพราะว่าการที่คุณมีความรู้สึกกังวลใจ ความกลัว แล้วก็การรอคอยที่มันเหมือนไม่ได้เติมเต็มตัวเองเลยอะ มันจะยิ่งทำให้ความรักเนี้ยมันช้าลง เพราะงั้นขอให้กลับมาตระหนักรู้นะคะ ว่าคุณมีคุณค่าเสมอ และค้นพบนะคะ สิ่งที่ คุณอยากจะเพิ่มเติมแก้ไขจัดการตัวเองให้เรียบร้อย มันจะได้กลับมาเจอกันค่ะ และคนที่รอคุณมาทั้งชีวิตอ่ะ เขาก็ รับรู้ถึงการมีอยู่ของคุณอยู่แล้ว ถึงแม้จะยังไม่ได้เจอสำหรับบางคนนะคะ เขาก็จะ เข้ามาหาคุณในเร็ววัน ในวันที่คุณรู้สึกโอเคกับชีวิตของคุณแล้ว คุณจะได้พบเจอกับคนคนนั้น และมันจะต้องเป็น ความ perfect ในตัวเองทั้งคู่อ่ะ ไม่ใช่การที่มาอยู่เพื่อ ขอการ ดูแลจากอีกฝ่าย และนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตาม เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ ต่อให้เป็นคนที่เด้งออกจากกันไปแล้วก็ตามที แต่มันยังมีจุดที่เหมือนเขาต้องการร่ำรวยประสบความสำเร็จและเอาชนะ ตัวตนของคุณนะ อย่างที่บอกว่าเขาอาจจะเด็กกว่า หรืออ่อนในเรื่องของประสบการณ์ อ่อนวัย อ่อนประสบการณ์ อ่อนในเรื่องของหน้าที่การงานก็ได้ มันก็เลยทำให้เขาอยากจะเอาชนะคุณมากๆ แล้วก็ไม่อยากให้คุณแบบ ดูถูกปมปัญหาประเด็นเก่าในชีวิต ซึ่งเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้ดูถูกเขานะ แต่เหมือนคุณดูดีเกินกว่าที่ เขาจะไปเทียบรุ่นน่ะ แล้วมันทำให้เขารู้สึกว่าปมใจเขาอ่ะมันต้องแก้ไขแล้วล่ะ เขาต้องประสบความสำเร็จ ต้องร่ำรวย ต้องทำตัวเองให้เพอร์เฟกต์มากที่สุด เท่าที่ จะเทียบชั้นกับคุณได้นะคะ แล้วเขาก็ยังคงรอต่อไปค่ะ เพราะว่า <laughs> มันยังไม่สำเร็จไง ก็เลยต้องแบบรอให้ชีวิต success ก่อน แล้วค่อยเจอกัน ส่วนคุณก็ใช้ชีวิตแบบโอเคในแบบที่คุณต้องการไปได้เลยนะคะ เพราะว่ายังไงคนคนนี้จะกลับเข้ามาอยู่แล้ว ในเวลาที่เขาพร้อมจริงๆ และใครที่อยากจะเช็คดวงส่วนตัวสามารถทักทายกันมาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ทุกการสมัคร FC เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่2ในหัวข้อ คนที่รอคุณมาทั้งชีวิต คนคนนั้นนะคะ ลักษณะของเขาเนี่ยจะมีความเป็นเด็กในตัวเองนะ เป็นคนเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวแข็งแกร่ง ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ก็เรียกว่าเก่งนะคะ ไม่แพ้ผู้ชายกันเลยทีเดียวเชียว ตัวเขานะคะมีเรื่องของ พลังงานธาตุดินธาตุลม ก็ เป็นคนที่มีความเข้มแข็ง แต่ว่าเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของรักสามเศร้า หรือว่า เคยถูกทำร้ายจิตใจนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์มาตลอด แต่เป็นคนที่เก่งเรื่องของการงานการเงิน การแก้ปัญหานะคะ ใช้ชีวิตแบบ ฉลาดอะคือ รู้จักวิธีการจัดการกับปัญหาต่างๆด้วยตัวเองได้ แต่เขาอีโก้เยอะนะ ชอบการเอาชนะ และเป็นคนที่ไม่เลือกวิธีการด้วย คือ เป็นคนฉลาดแกมโกงก็ว่าได้ คือเหมือนเพื่อการเงินหรืออะไรพวกนี้เขามีหลากหลายวิธีที่จะ ใช้ในการแสวงหานะคะ ทรัพย์สมบัติรายได้ และเป็นคนที่ เด็ดขาดในชีวิตนะคะ เป็นคนที่ดูแลแล้วก็อยู่ อาจจะเป็นคนที่มีเหมือน ลูกน้อง มีคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาค่ะ เป็น เจ้านาย เป็นทหาร เป็นอะไรพวกนี้ก็ได้ ที่เหมือนมีคนที่อยู่ใต้อาณัติที่ต้องดูแล เพราะงั้นเขาจะเป็นคนที่แข็งแกร่ง จนบางครั้งก็ดูแข็งกร้าวอ่ะ แบบ ต้องเอาให้อยู่อ่ะ ต้องควบคุมคนได้นะคะ ส่วนทำไมกันนะ เขาถึงรอคุณ เขารู้สึกถึงเซนส์บางอย่างนะคะ มันมีบางอย่างที่เขาไปจากคุณไม่ได้อะ ไม่ว่าจะแค่ไหนหรือว่าไม่ว่าจะพยายามหรือว่าใช้เวลานานแค่ไหนอะ มันก็ยังมีจุดที่เหมือนเขาต้องรอคุณอยู่ เป็นพลังงานของจิตที่อยู่ข้างในและการผูกพันความรู้สึกข้างในอย่างลึกซึ้ง บางคนนะคะอาจจะมีเรื่องของการเชื่อมโยงนะที่ตัวเขาเองอะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร มันมีความเหมือนความต่าง แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันไม่สามารถเลยจริงๆที่จะไปจากคุณได้ คือสุดท้ายก็คือต้องรอคุณอะ บางคนอาจจะเคยเจอแล้วเคยแยกจากกันมาแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เหมือนไม่มีซัมติงกับคนประเภทนี้เลยค่ะ ไม่น่าจะเคยเจอ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนสักวันหนึ่งต้องได้เจอกันค่ะ เขาไม่ได้เลือกใครเลยนอกจากคุณนะ เพราะว่า มันเลือกไม่ได้ มันไม่ใช่ไม่อยากเลือกนะ มันเหมือนมันไม่มี passion ในรูปแบบเดียวกันกับคุณ มันมีบางอย่างที่รู้สึกได้ว่า มันไม่เหมือนใครอ่ะ คนคนนี้ไม่เหมือนใคร และเป็นคนเดียวเท่านั้นที่เขารู้สึกแบบนี้ กับคนอื่นเนี่ยมันเหมือนหลายๆครั้งอ่ะที่เขาอยากจะลองแบบเบี่ยงประเด็นไป แต่ว่า เขาก็ไม่ได้เลือกนะคะ เพราะว่าเขารู้สึกว่ามัน ไม่ใช่คนของเขา มันมีลางสังหรณ์ข้างในบางอย่างที่บอกอยู่ว่ามันไม่ใช่ แล้วมันทำให้เขารู้สึกหยุดชะงักกับชีวิตว่าเขาไม่สามารถเลือกใครใหม่ได้อีกแล้ว เพราะว่า มันไม่มีใครเลยที่เหมือนคุณนะคะ คุณเป็นคนเดียวที่ทำให้เขารู้สึกแปลกและแตกต่าง แล้วก็ สำหรับนะคะ เขาอยากจะบอกหรือสื่อสารอะไรเมื่อเจอกัน คือเขาค่อนข้างนะคะที่จะ อยากไปหาแล้วก็เหมือนคิดถึงตลอดเวลานะคะ อยากเป็นเจ้าของอยากครอบครองคุณไว้เพียงคนเดียว เป็นอะไรที่เพ้อหนักมากนะคะ มโนถึงทุกวันเลย พลังงานเหมือนเป็นคนเก่าจริงๆนั่นแหละ เพราะว่ามันมีเรื่องของการแยกจากกันไปอะค่ะ แล้วการฝันถึงหรืออะไรพวกเนี้ยที่เป็นพลังงานเชื่อมโยงกันน่ะ ช่วงไหนที่เขาคิดถึงคุณ คุณจะรับรู้ได้นะคะ ถึงแม้จะไม่ใช่คนที่เคยรู้จักกันมาก่อนก็ตามที มันจะมีบางอย่างอะค่ะที่สื่อสารถึงกันอยู่ข้างใน เขาอาจจะมีการฝันถึงคุณบ่อยๆนะคะ แล้วก็ทำให้รู้สึกเหมือนอยู่ด้วยกันในความฝันอะทั้งที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน มันมีหลายอย่างที่ตัวเขาเองอะต้องนิ่ง แล้วก็ชั่งใจนะคะ ไม่ได้พูดในหลายสิ่งเลยนะ เพราะว่าเขากลัวนะคะ เรื่องของความเจ็บปวด แล้วก็ มันมีเรื่องของ ตัวเลือกหรือว่าหลายๆอย่างที่เขาต้องตัดสินใจอะว่าเขาจะเอายังไงกับสถานการณ์ต่างๆตรงนั้น มันทำให้หลายอย่างที่เขาไม่ได้พูดไม่ได้สื่อสารอะมันเป็นประเด็นปัญหาที่อาจจะทำให้คุณเข้าใจผิด หรืออาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาต้องนิ่งเงียบ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณนะ คือเขาก็อยากไปหาแล้วก็ เหมือน คิดถึงอะค่ะ อยากเป็นคนของกันและกัน มันเป็นสิ่งที่เขารับรู้ได้ตั้งแต่ยังไม่เจอคุณเลยด้วยซ้ำ แล้วมันก็มีบางอย่างที่เหมือนกับ ข้างในมันบอกอะว่าต้องเป็นคนนี้นะ ในความรู้สึกลึกๆ และจะได้เจอกันยังไงนะคะ หลังจากนี้เรามองว่ามันมีการแยกจากกัน เดินถอยหลังออกมาจากกันในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ และมันจะมีการกลับมาเริ่มต้นใหม่เมื่อคุณและเขาเป็นคนที่สมบูรณ์พร้อมในตัวเอง เป็นคนที่มีความ เชื่อมั่น แล้วก็ความเท่าเทียมอะค่ะ คืออะไรที่เขายังคง ไม่เท่ากับคุณน่ะมันต้องไปให้เขาอะจัดการตัวเองก่อน ให้เขามีความเชื่อมั่น ความมุ่งมั่น ความเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ในตัวเอง อันนี้คล้ายๆคนกองที่1เลยนะ เป็นลักษณะของการแบบ เติมเต็มตัวเองให้เต็มก่อนอะมันถึงจะมีการกลับมาในเรื่องของ passion ความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้ง เพราะงั้นใครที่จบไปนะคะ สิ่งที่คุณเครียด สิ่งที่คุณยังไม่ปล่อยวางให้ไปเคลียร์ สิ่งเหล่านั้นนะ เพราะว่ามันจะต้องเป็นอะไรที่วางใจจากเรื่องราวเก่าๆให้ได้ มันถึงจะมีกระบวนการในการกลับมาพบเจอกันกับเขา เหมือนเป็นคนของโชคชะตานะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีวายคอยดูแล เพราะงั้นสิ่งนี้มันจะไม่กลับมาจนกว่าคุณจะเป็นคนที่ โอเคกับตัวคุณเองก่อน เมื่อไหร่ที่คุณสามารถจะประสบความสำเร็จในเส้นทางที่คุณชอบ หรือตระหนักรู้ว่าสิ่งที่คุณปรารถนาและคุณเป็นน่ะมันคืออะไร มันถึงจะอยู่ในจุดที่จะได้กลับมาค่ะในความสัมพันธ์ เพราะงั้นช่วงนี้ใครที่แยกจากกันแล้วว่าน่าจะปล่อยเขาไปก่อนเลย เพราะว่า มันยังมีการรอคอยอะ แล้วเขาเองก็ยังรู้สึกว่า มันยังทำอะไรตอนนี้ไม่ได้ มันมีสิ่งที่เขาจะต้องเคลียร์ต้องจัดการด้วยเหมือนกัน มันเลยทำให้เขานิ่งและไม่กล้าที่จะสื่อสาร เพราะงั้น ให้เวลาค่ะ ระหว่างกันและกันในการที่จะเรียนรู้การ เติมตัวเองให้เต็มในเส้นทางของตัวเอง แล้วหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอ่ะ มันจะได้กลับมาคอมมิตเมนต์กันนะคะ เพราะว่าตัวเขาอ่ะก็ อาจจะมีการฝันหรือว่าการวางแผนในอนาคตนะคะ ที่อยากจะ ตกลงปรงใจกัน หรือว่าการกลับมาอยู่ร่วมกัน แต่มันอาจจะมีหลายๆอย่างที่ยังเป็นปัญหาอุปสรรค แล้วก็หลักๆคือเรื่องความคิดด้วย การมองโลกความคิดทัศนคติที่มีต่อชีวิต สิ่งเหล่านี้เป็นอุปสรรคในการกลับมาเจอกัน เพราะงั้น น่าจะเป็นการที่ต้องเรียนรู้ที่จะรู้จักและรักตัวเองให้เป็น ในเส้นทางของคุณ ถ้าหากมันยังไม่พอใจ ไม่ได้มีสิ่งที่คุณโอเคกับชีวิต ไปเติมมันให้เต็มก่อนค่ะ แล้วคนคนนี้จะกลับมาหาในวันที่คุณสมบูรณ์พร้อมในแบบที่คุณเป็น และรักในแบบที่คุณเป็น เพราะงั้นนะคะ อย่าเครียด อย่าคิดเยอะ เพราะว่ามันเป็นอุปสรรค <laughs> และมันทำให้หลายๆอย่างมันเหมือนกับ มันส่งผ่านความรู้สึกไปหากันและกันด้วย ส่วนใครที่เหมือนมีพลังงานของความสัมพันธ์ซ้อนทับ 3 คนนะคะ ก็เป็นจังหวะที่เหมือนต้องแยกจากกันเป็นเรื่องเป็นราวก่อนว่าจะตัดสินใจเลือกใคร ถ้าหากตัดสินใจได้แล้วนะคะ แล้วก็มีการเคลียร์กันลงตัวแล้วในเรื่องของครอบครัวเก่า หรือว่าเรื่องของปัญหาหุ้นส่วนสัญญากับคนรักเก่าเนี่ย มันถึงจะมีการเริ่มต้นใหม่กับคนคนนี้ ถึงจะดึงเนื้อคู่โซเมตคนที่รอคอยมาทั้งชีวิตนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้ง ใครที่อยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะ สามารถทักทายเข้ามาดูดวงส่วนตัวกันได้ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกการสมัคร FC ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่ 3 ในหัวข้อ คนที่รอคุณมาทั้งชีวิต ลักษณะคนคนนั้นนะคะ เขาจะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะ เป็นพวกบ้างาน เป็น CEO เป็นหัวหน้า เป็นคนที่ต้องรับภาระในเรื่องของการงานนะคะ ค่อนข้างจะหนักนะ และตัวเขาเองอะค่ะ มีเรื่องของ ทรัพย์สมบัติ การเงินนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะที่เหมือนเขาก็รวยอะ แต่ว่าก็เป็นเงินหมุนเนาะ ต้องทำงานต้องอะไรพวกเนี้ย แล้วเขามีเสน่ห์นะคะ ดึงดูดสูงมาก เป็นคนที่เหมือนกับ มีพลังงานดึงดูดที่ทำให้คนนะสยบใต้เท้านะคะ ด้วยความรู้สึกเกรงใจ ลุ่มหลงหลงไหลนะคะ อาจจะเป็นคนหน้าตาดีหรือว่ามี character ที่ดูภูมิฐานอะ หุ่นแบบ firm ๆหน่อย หรือว่ามี six pack มีอะไรที่ดึงดูดผู้คนเข้าหานะคะ ในเรื่องของเสน่ห์ทางเพศด้วย ตัวเขาอาจจะเป็นคน ราศีมกรนะคะ หรือว่าเป็นชาวธาตุน้ำธาตุไฟได้เหมือนกัน และก็นะคะสำหรับทำไมกันนะ เขาถึงได้รอคุณ จะรอกันมาทั้งชีวิตขนาดนี้นะคะ มันมีบางอย่างนะคะ ที่คุณเป็นเหมือนโลกใบใหม่ของเขาเลย เป็นอะไรที่ดู สร้างความอิ่มเอมใจนะคะ แล้วก็ความสดใสให้กับชีวิต มันมีความรู้สึกลึกลับซับซ้อน คุณดู มีบางอย่างอะที่ คล้ายๆกันกับเขา แต่อาจจะเป็นลักษณะที่เหมือนกับ เขาเป็น The Moon คุณเป็น The Sun ประมาณนี้ มันเหมือนกับ มีความ เชื่อมโยงอะ แต่ว่า มันเป็นพลังงานของจิตวิญญาณ หรือว่าอะไรที่มันลึกลับลึกลับหน่อยอะ ที่ไม่ได้เหมือนกับ ความผูกพันทาง เวลาหรือว่าความสัมพันธ์ในการใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ คือเหมือนเจอแล้วมันมี passion บางอย่างที่เฮ้ยเป็นคนที่เข้ามาเติมในสิ่งที่ขาดหายนะ เป็นคนที่เหมือนกับ ไม่สามารถที่จะหลบ ลี้หนีไปจากชีวิตได้เลย คือเขาอาจจะเคยพยายามหนีคุณหรือเปล่านะ <laughs> คือมันหนีมาทั้งชีวิตแต่หนีไปแล้วโอ้ก็กลับมาอยู่ดีก็อะรอต่อไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะมีการฝันนะคะ หรือว่า มันมีบางอย่างที่เขารู้สึกอะว่า ต้องเจอกันในสักวันหนึ่งอะ คือหนีไม่ได้ หลีกเลี่ยงไม่ได้และต้องเจอแน่ๆนะคะ และที่สำคัญคือคุณเป็นเหมือนโลกใบใหม่ให้กับเขาอะ มันทำให้เขาเปลี่ยนชีวิตไปจากเดิมนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรเมื่อเจอกันกับคุณ สิ่งที่เขาอยากบอกมันคือ คุณเป็นเหมือนดวงดาวบนท้องฟ้ายามค่ำคืนนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับฉายแสงมาจากผู้คนนะคะ ไม่ว่าจะมีคอนเสิร์ตขนาดใหญ่ มีคนเยอะแค่ไหน เขาก็จะมองเห็นคุณนะคะ มาแบบโดดเด้งนะคะ เข้ามากระแทกสายตากันเลยทีเดียว มันมีความเครียดแล้วก็ความคิดมากนะคะ ที่เขา ไม่กล้าเข้าหา มันมีจุดที่เหมือนเขารู้สึกว่า เขาขาดบางอย่างอะที่จะเข้าไป support หรือเข้าไปเทียบชั้นกับคุณ บางคนนะเขามองว่าคุณเป็นเหมือน The Star เป็นคนที่ดูดี ดูหล่อ ดูเป็นดารา เป็นอะไรพวกเนี้ย มันทำให้เขาไม่กล้านะคะ ที่จะเสนอตัวเข้าหา แล้วก็มันเหมือนกับ เขารู้สึกรักเสมอตั้งแต่แรกเจอ มันไม่เคยมีครั้งไหนที่มันจะหายไปอะ ความรู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ แล้วก็ เป็นคนในฝันที่เขาตามหา แต่ในช่วงแรกๆอะเขาไม่แน่ใจแล้วเขาค่อนข้างจะกังวลใจว่า เขาจะคิดไปเองหรือเปล่า มันเหมือนที่บอกนั่นแหละว่าที่เขารอคุณมาทั้งชีวิตน่ะ มันคือเขาพยายามหนีแต่มันหนีไม่ได้ <laughs> มันก็เลยต้องตัดสินใจว่าโอเค คงจะมีบางอย่างที่เราเชื่อมต่อกันนั่นแหละ ก็เลยทำให้เขาแบบ ต้องตัดสินใจอะ เพราะเขารู้สึกอยู่แล้วลึกๆว่าคุณเป็นความสุข เป็นคนที่เป็นโลกใบใหม่ให้กับเขา เป็นคนที่เขาอยากจะดูแล และมีบางอย่างที่ต้องเหมือนเกื้อกูลช่วยเหลือกันในอนาคตนะคะ ต้องอยู่ด้วยกันนะ และจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ อันนี้นะคะมันเป็นเรื่องของการเยียวยาความรู้สึกเก่าๆที่เคยเสียใจเจ็บปวดเสียดาย ไม่ว่าจะเป็นรักเก่าหรือเป็นความสัมพันธ์เก่ากับเขาคนนี้เนี่ยแหละ มันต้องมีการ transform ตัวเองนะคะ เปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่จากที่เคยเศร้าหมองหม่นหมอง กลัวความรัก กลัวความเจ็บปวดความเสียใจ คุณต้องเยียวยาบาดแผลนั้นให้มันเรียบร้อย แล้วเขาจะเข้ามาในวันที่คุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง เป็นคนที่มีความสุข เป็นคนที่มีความสมบูรณ์พร้อมในแบบที่คุณต้องการ แล้วมันจะได้กลับมาเจอกันนะคะ บางคนก็อาจจะมีเรื่องของ คุณแม่หรือว่าแม่สื่อแม่ชักนะคะ ที่นำพาพวกคุณกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ด้วย แต่รวมๆนะคะ คนที่รอคุณมาทั้งชีวิตเนี่ย เขาเป็นคนเก่งนะ เป็นคนที่มีความสามารถสูงมาก แล้วก็มี character ที่น่าหลงใหลอะ เป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะแยะเลย แต่เขารู้สึกแค่กับคุณเท่านั้นนะคะ ที่เป็นเหมือนคนในครอบครัว เป็นคนที่ทำให้เขารู้สึกถึงความรัก แล้วก็เป็นคนในฝันแบบที่เขาตามหา ไม่ว่าเขาจะรู้สึกสับสนแค่ไหน แต่สุดท้ายอ่ะ เขาก็จะ รับรู้อยู่ดีว่า ก็คุณนั่นแหละที่ใช่ และใครที่อยากเช็คพลังงานส่วนตัวในหัวข้อนี้นะคะ ทักทายมาดูดวงส่วนตัวกันได้ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกการสมัคร FC เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ